เที่ยวกับเรา
นี่ จะกินอันนี้นมกล้วยครับ นี่มันจะกินแล้วจะไป
เธอทำไปทำไม
ฉันทำอะไรเหรอ
เธอเป็นคนทำให้รูปนั่นหลุดไปทั่วโรงเรียน
ตายฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ฉันก็แค่ส่งให้นายดูอะ
คิดว่าเพื่อนฉันจะไม่ทำอะไรงั้นเหรอ
ฉันก็
ถ้าไม่เพราะรูปนั่นเราคงไม่เป็นแบบนี้ ให้ตายฉันไม่รู้ว่าต้องคิดอะไร
นี่เอชิ ฉันทำเพื่อนายนะ
เธอจะมาสนใจฉันทำไม
เราเป็นเพื่อนกันนี่นะ โจโจเพิ่งมารู้จักกับเราทีหลัง เราสองคนเป็นเพื่อนกันมาก่อนนี่
เธอก็ไม่ใช่เพื่อนฉันอีกต่อไป ฉันไม่น่าโหลด Love Alarm เลย โจโจ ไม่โกรธฉันแล้วใช่ไหม ทีนี้เธอมีแอป Love Alarm แล้ว
โจโจทำอะไรโต๊ะสี่พร้อมสั่งอาหารแล้ว
ไม่มารับออเดอร์เหรอ เนื้อซี่โครงหมักสองที่ แล้วก็ซี่โครงธรรมดาสอง
ที่ผมกินก็แค่นี้นะครับ
แล้วก็ซี่โครงเนื้อหนึ่ง
อาหารมาแล้วครับ
อายยองก็ทำงานที่นี่
วันนี้ไม่ได้ทำ
งั้นเหรอ
ยื่นมือมาสิ ฉันจะได้จับที่คีบ
ฮะ
เอาที่คีบมาสิ
อ๋อ ได้ เพื่อนๆฉันไม่รู้ว่าฉันทำงานที่นี่นะ
งั้นก็ไม่ต้องบอกใคร เป็นความลับของเรา
นี่ย่างนี่ก่อนสิทำไมนายถึงได้ย่างเนื้อหมักก่อนแล้ว
งั้นก็ไม่ต้องกิน จะย่างอะไรก็เรื่องของผม
นายต้องเริ่ม ให้ตายงั้นฉันสั่งน้ำอัดลมดีกว่าขอโทษครับ
ก็ลุกไปหยิบเองสิ
งั้นเหรอ ทำไมต้องหยิบเอง
งั้นอยากย่างเนื้อไหมล่ะ
ฉันไปหยิบจากตู้ได้เลยใช่ไหม ขอโทษครับผมสั่งน้ำอัดลมขวดนึงนะ
ตอนนี้ผมกินหมดแล้วนะครับ
เปิดเถอะหน้านะ
เป็นชั่วโมงเลยกว่าจะกินหมดได้
ไม่เปิด
ทำไมเล่าเปิดเถอะถ้าไม่เปิดจะลงไปนอนดิ้นแล้วนะ
แค่นี้แหละบ๊ายบาย
จะอยากให้ฉันงอแงเหรอ